สวัสดีสาวเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกาวันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมการปล้นบ้าน 13 โดยการใช้ฐานตัวใหม่ที่เข้ามาในเกม Clash of Clans ที่เข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับก็จะเป็นการใช้ซูเปอร์นักขว้างหินนะครับที่เข้ามาในเกม Clash of Clans แก้วก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมการเล่นกัน ซึ่งแก้วมี 5 ตัวนะครับก็จะเอาไปเป็นเลเวล5นะครับมาดูกันว่าตัวละครตัวนี้มันโหดไหมนะครับมันเหมาะที่จะเอามาได้หรือเปล่า คุ้มที่จะ boost หรือเปล่านะครับเพราะหลายคนก็ถามมานะครับว่าพี่แก้วคิดเห็นอย่างไรนะครับมันตั้ง 30 ช่องครับมันกินพื้นที่เยอะเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันครับว่ามันดีไหมนะครับโดยฐานเซตนี้นะครับแก้วจะใส่ลิงก์ฐานไว้ในคำอธิบายนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่จะเอาสูตรนี้ไปใช้นะครับก็สามารถที่จะกดที่ลิงก์ครับเพื่อที่จะใช้ฐานสูตรนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องจัดเองเนาะโอเคเมื่อพร้อมแล้วนะครับก็ ไปลุยกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับเป็นบ้านที่คิดว่าโอเคเลยนะครับโอเคเลยอยากจะตีชมกันนะครับก็นี่เลยนะครับเราจะต้องหาทำเลที่จะเข้าก่อนครับว่าจะเข้าด้านไหนยังไงแก้พอมองออกแล้วนะครับว่าจะเข้ายังไงเราจะต้องตัดทางด้านข้างครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะครับเพื่อที่จะให้ซูเปอร์นักขว้างหินนะครับเข้าไปด้านในแก้วอยากจะเข้าด้านล่างครับเดี๋ยวลองใช้บอลลูนไปก่อนครับลองปล่อยพ่อมดลงไปนะครับว่ามีแต่แคนไหมไม่มีเนาะก็เข้าทางเราเลยนะครับเราจะปล่อยปูเดนลงไปนะครับปล่อยบอลลูนไป1ตัวแล้วปล่อยนางฟ้าลงไป5ตัวเลยก็จะเป็นปูเดนบล็อกครับสาเหตุที่แก้วใช้ปูเดนบล็อกครับเพราะว่าปูเดนเนี่ยสามารถที่จะโจมตีได้รอบๆนะครับแล้วก็โจมตีไกลนะครับไม่ค่อยโดนอาวุธโจมตีซึ่งถ้าเราใช้ Queen Walk ครับบางทีนะครับเราอาจจะกะแล้วนะครับว่า Queen มันจะต้องไปด้านซ้ายนะแต่เรื่องจริงๆนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับบางที Queen มันอาจจะไปด้านขวานะครับทำให้แผนที่เราวางแผนไว้นะครับมันผิดได้แต่เราใช้ปูเดนนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าจะเข้าด้านไหนนะครับจะเข้าด้านขวาจะเข้าด้านซ้ายครับก็เข้าได้หมดเลย เดี๋ยวแกจะเข้าด้านขวามือนะครับให้ชมกันก็จะทำการใช้ลงฐานลงไปนะครับเราปล่อยลงฐานลงไปด้านขวาปล่อยคิงลงไปนะครับปล่อยเบบี้ลงไป1ตัวนะครับทำการใช้อาร์เมเนียลงไปก็จะโจมตีด้านขวาได้นะครับแก้วขอทำการใช้ซุปเปอร์เบิร์ดไป1ตัวนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพง จากนั้นครับแก้วจะทำการใช้บอลลูนลงไปหมดเลยแล้วก็ปล่อย ซูเปอร์นักขว้างหินลงไปนะครับปล่อย Queen ลงไป ใช้บ้านครับลงไป1ขวดเลยปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไป2ตัวครับแล้วก็จะเข้าไปกัน โอเคจากนั้นครับแก้วขอใช้กระโดดลงไป1ขวดเลยปล่อยยาบ้าลงไปนะครับก็จะเข้าไปด้านใน เราแช่ไปที่ป้อมอินซีละกัน แก้วซูมออกหน่อยเนาะจะได้เห็นภาพรวมมากขึ้น จากนั้นนะครับพอบ้านพังลงไปใช้คัมภีร์มาตะเลยนะครับเพราะว่าบ้านครับมันค่อนข้างแสบเลย บางทีนะครับทางเราจะตายลงไปได้ แช่ไปที่ Inferno นะครับอาจจะต้องลงไวๆหน่อยเนาะบางทีก็สับสนเหมือนกันครับว่าเฮ้ยแก้วจะทำอะไรดี แก้วจะลงด้านขวาด้านซ้ายด้านหลังด้านอะไรยังไงนะครับบางทีแก้วก็สับสนลนเหมือนกันก็มีนะครับซึ่งอันนี้นะครับสามารถที่จะแก้ได้ถ้าผู้ชมเพิ่งเล่นนะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสไปนะครับเราอาจจะโดนเราอาจจะลงผิดนะครับ ก็ให้ศึกษาเอานะครับแล้วก็แก้วแนะนำนะครับว่าถ้าผู้ชมมีเวลานะครับลองกลับมาดู replay ที่เราตีนะครับว่าเราตีเป็นยังไงนะครับจังหวะไหนที่เราเล่นและเราลนนะครับหรือว่าเราลงน้ำยาผิดพลาดครับเราลืมใช้ยาพิษไปกับฐานแคนเราเล่นไม่ดียังไงนะครับคุณผู้ชมก็ดูแล้วก็จำไว้นะครับว่าเราเป็นยังไงและพอตาต่อไปนะครับเราก็ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น อันนี้นี่คือสุดยอดการปรับปรุงเลยนะครับจะช่วยให้คุณผู้ชมนะครับเทพมากขึ้นแต่แก้วบอกไว้เลยนะครับว่าถึงแก้วพูดแบบนี้นะครับเหมือนแก้วจะทำได้แก้วเองก็ยังทำไม่ได้นะครับบางทีแก้วก็ไม่ได้มาย้อนดู replay เนาะแก้วไม่ได้มาดูนะครับว่าตัวเองผิดพลาดอะไรบ้างก็เลยทำให้แก้วเล่นนะครับบางทีก็ไม่เห็น3ดาวเหมือนกันเฮ้ยธรรมดานะ ได้3ดาว 100% เต็มเลยนะครับกับการใช้ซูเปอร์นักขว้างหินครับที่แก้วมาฝากกันเดี๋ยวเรานะครับลองเล่นอีก2ตานะครับมาดูกันว่า3ดาวจะยังคงได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน มาชมมาที่2ต่อนะครับโดยการเลือกบ้านครับแก้วยังไม่ได้บอกเนาะพยายามเลือกบ้านที่ไม่ใช่บ้านเดินวนครับแล้วก็เลือกบ้านที่เป็นบล็อกๆครับอย่างเช่นอย่างนี้เราสามารถที่จะใช้น้ำยากระโดดครับบังคับได้นะครับว่าจะให้ฐานครับไปด้านไหนยังไงและการเข้าครับก็อาจจะเข้าที่ปราสาทแคนก่อนเลยหรือว่าจะเข้าที่ป้อมอินซีก่อนเลยก็ดีเหมือนกันครับถ้าแบบนี้ครับแก้วจะเข้าทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะทำการใช้ปูเดนที่มีนะครับลงไปก่อนแก้วปล่อยปูเดนลงไปด้านล่างครับปล่อยบอลลูนไป1ตัว ก็จะปล่อยลงไปเสมอนะครับเพื่อที่จะเช็คลูกโป่งสีแดงลูกโป่งสีดำนะครับถ้าเราเจอลูกโป่ง1ลูกนะครับอาจจะปล่อยบอลลูนลงไปเพิ่มอีก1ลูกเผื่อว่ามันมี2ลูกนะครับก็ดีเลยนางฟ้าของเรานะครับจะได้อยู่รอดปลอดภัยโอเค จากนั้นครับปูเดนก็จะโจมตีบริเวณด้านนี้นะครับพังลงไปเราใช้เวลาไม่นานนะครับห้ามเกิน 1 นาทีนะครับก็คือเหลือเวลา2นาทีก็ควรจะลงฐานได้แล้วนะครับแก้วคิดว่าปูเดนนะครับน่าจะโจมตีได้และแก้วจะทำการใช้ลงฐานครับลงไปด้านบนแก้วปล่อยลงฐานปล่อยคิงลงไปนะครับปล่อย ซุปเปอร์ระเบิดนะครับแก้วคิดว่าแก้วจะปล่อยลงไปละกัน1ตัวนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงครับแก้วขอปล่อย เบบี้นะครับลงไป2ตัวเลย โอเคปูเดนนะครับเจอกับป้อม X-Bow เราอาจจะใช้ยาบ้าลงไปก็ได้นะครับหรือว่าจะเก็บไว้ใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคด้านบนครับมีมังกรไฟฟ้านะครับมาแล้วเข้ากันเลยนะครับปล่อยซูเปอร์เบิร์ลงไปแล้วก็ปล่อย ซูเปอร์นักขว้างหินลงไปนะครับปล่อย queen ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับเช็คกับดักแล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไปนะครับโอเค เราใช้กระโดดนะครับลงไป1คนเลย แล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไปนะครับแก้ซูมออกหน่อยเนาะ จะเข้าไปครับอินเทอร์โทนมาเลย แล้วก็เข้าไปที่บ้านกันครับเราใช้ยาบ้าลงไป แล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมอินฟโน5เส้นนะครับเครื่องยิงหินเลย เราพยายามแช่ที่อาวุธที่โจมตีแบบ splash damage นะครับโจมตีหลายเป้าหมายนะครับถ้าเป็นเส้นเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถที่จะโจมตีได้เหมือนกัน โอเคเพราะตอนนี้นะครับด้านในพังลงไปเราก็แช่ได้กับอะไรเอ่ยแก้วจะแช่ไปที่ป้อมเอ็กโบด้านขวามือแล้วกันเจ๊ของเราอยู่ด้านซ้ายนะครับแก้วปล่อยพ่อมดลงไปปล่อยมินเนี่ยนลงไปนะครับปล่อยซุปเปอร์เบิร์นครับลงไปด้านขวาละกันแก้วยังคงเหลือยาบ้านครับแก้วปล่อยให้กับปูเดนนางฟ้าจะได้เยียวยาครับได้แรงขึ้นใช้ skill หายตัวของ queen ครับซึ่ง queen ของแก้วอยู่ด้านซ้ายมือครับโอเค เจ๊ใช้ skill ชิงนะครับเราแช่ไปที่ป้อมเอ็กโบเลย ก็จะเข้าไปนะครับ คือแก้วมัวแต่พูดมากนะครับก็เลยอาจจะไม่ทันเวลานะครับ <laughs> เป็นอย่างนี้ตลอดนะคุณผู้ชมบอกเตือนแล้วนะครับว่าพี่แก้วมัวแต่ลงครับขัดอารมณ์มากๆเลยนะลงช้านะครับมัวแต่พูดนะครับก็เห็นใจแก้วด้วยนะครับก็อยากจะ บอกให้ละเอียดเนาะ โอเคตอนนี้นะครับแก้วอาจจะไม่ได้3ดาวนะครับเพราะเวลาอาจจะหมดก่อน ก็อาจจะได้2ดาว 99% นะครับยังไงก็มาดูกันปูเรนกันที่ไปนะครับเราเหลือเวลาอีก16วินาทีแล้วก็ตอนนี้นะครับที่เรา เวลาไม่ทันนะครับก็คือแก้วใช้ปูเรนบล็อกนานเกินไปชมอาจจะลดเวลานะครับแก้วบอกไปว่า1นาทีมันอาจจะนานเกินไปอาจจะลดลงเหลือประมาณ45วินาทีนะครับลองดูแบบไหนเหมาะก็ใช้แบบนั้นเลยนะครับเสียดายนะครับเราไม่ได้3ดาวแต่ก็ได้มา2ดาว 97% ก็ไม่เก๊เลยแต่คืออีก 3% น่ะเราก็จะได้3ดาวนิดเดียวเองเนาะเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาที่3กันต่อเลย มาชมมาสุดท้ายดีกว่านะครับแก้วจะลองตีบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน14เราอยู่บ้าน13นะครับจะลองมาตีบ้าน14ดูนะครับไม่รู้ว่าจะตีเข้าหรือไม่ ถามว่าสุดนี้นะครับถ้าเจอบ้านสูงกว่าจะได้ยังไงแก้วเล็งๆไว้นะครับก็น่าจะได้ประมาณ2ดาวนะครับ3ดาวนี้น่าจะยากเกินไปเนาะยิ่งถ้าเจอบ้าน14ตันนะครับก็คงไม่ไหวเหมือนกัน การที่แก้วจะเข้านะครับแก้วคิดว่า แก้วจะเข้า ทางด้านไหนดี ก็คิดว่าเข้าทางด้าน ล่างเลยแล้วกัน วัดใจกันไปเลยเนาะก็ปล่อยปูเรนนะครับลงไปด้านล่างปล่อยบอลลูนลงไปนะครับปล่อยนางฟ้าลงไปเลยโอเคคงไม่ต้องตัดทางเยอะเท่าไหร่เนาะเราจะทำการเข้ากันครับโดยปล่อยลงถ่ายไปด้านซ้ายครับปล่อยคิงลงไป ปล่อยซูเปอร์เบิร์นครับลงไปตรงนี้เลย โอ้ ก็จะ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเปิดกำแพงไม่ได้ ก็จะใช้ยาบ้าไปที่ปูเดนครับแล้วก็ ปล่อยซูเปอร์นักขว้างหินนะครับลงไป1ตัวปูเดนเดินมานะครับเราใช้ซูเปอร์นักขว้างหินลงไปนะครับปล่อยบอลลูนไปหมดเลย แล้วปล่อย queen ลงไปนะครับปล่อยเจลงไป ปล่อย baby นะครับปล่อยยาบ้า ปล่อยซูเปอร์ระเบิดลงไปนะครับแล้วก็ ใช้ทางฝั่งของ skill คัมภีร์ต่างปูเดนเลยแล้วปล่อยยาบ้าลงไป1ขวดเลยนะครับโอเคเราใช้กระโดดนะครับลงไปด้านในเพื่อที่จะเข้าไปที่บ้านครับมาดูกันว่าซูเปอร์นักขว้างหินของแก้วนะครับจะโดนบ้านปล่อยยาพิษตายหรือไม่นะครับ โอเคก็จะเคลื่อนที่ไปกันเราแช่ไปหนึ่งทีนะครับด้านบนเลยเอาแช่หมดแล้วไอ้แก้วมั่วจริงมั่วจริงบ้านพังลงไปนะครับยังไง โอเค ปลาหินก็จะถูกทางฝั่งของ ยาพิษนะครับทำการโจมตีหนักเลยเจอบ้าน14นะครับข้อเสียก็คือยาพิษเนี่ยแหละถ้าผู้ชมจะบวกกับบ้าน14นะครับคุณผู้ชมต้องหาบ้านที่เขาเอาบ้านนะครับไว้ริมๆและใช้ Queen Walk ครับเจาะเข้าไปโจมตีก็น่าจะดีกว่าเนาะอันนี้แก้วก็มาตีให้ชมกันนะครับคือถ้าบ้านอยู่ตรงกลางครับยังไงส่วนใหญ่นะครับซูเปอร์นักขว้างหินของเรานะครับก็จะเข้าไปตรงกลางครับเราทำได้นะครับที่จะทำการใช้ skill คัมภีร์มตาของปูเดนเพื่อที่จะเป็นอมตะชั่วคราวแต่ยังไงมันก็หมดเวลาก่อนครับยาพิษยังคงอยู่และทางเราก็จะตายลงไปนั่นเองแต่เราก็รอนะครับก็รอนะฮะไม่เกนะฮะเราได้มา2ดาว 68% จากการโจมตีบ้านเลเวล14นั่นเอง นี่ก็เป็นการโจมตีคุณที่แก้วนะครับนำมาฝากกันหวังว่าผู้ชมจะได้ไอเดียนะครับชมอาจจะมองว่า ซูเปอร์นักขว้างหินเนี่ยมันก็โหดเหมือนกันนะ มันก็ไม่เบาเลยนะครับใช่นะครับมันก็โหดเหมือนกันแต่ว่ามันเหมาะกับบางแบบบ้านนะครับถ้าเจอบ้านแบบบ้านเดินบนก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะไม่รู้จะตียังไงเหมือนกันครับแต่ถ้าเป็นบ้านที่จัดมาแบบที่แก้วตีก็3ดาวง่ายๆเลยนะครับลงจังหวะให้ดีนะครับเช็คฐานแคนให้ดีไม่พลาด3ดาวแน่นอนแล้วก็ผู้ชมท่านใดอาจจะถามครับว่าแล้วแก้วลองเล่นกับบ้าน14หรือยังแก้วลองเล่นแล้วนะครับแก้วลองบริกเลเจนส่วนใหญ่แก้วจะตีได้ประมาณ2ดาว 70% นะครับ 70-80% แก้วไม่ได้3ดาวเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่าบ้านส่วนใหญ่เนี่ยถ้าอยู่ตรงกลางครับมันจะระเบิดและมันก็จะมียาพิษนั่นเองอันนี้คือแก้วยังแก้ปัญหาไม่ได้นะครับใช้ Queen Charge ก็เจาะเข้าไปไม่ถึงนะครับก็เลยมาทำคลิปบ้าน13ละกันแต่บ้าน13กับ12ครับแก้วว่าถ้าตัวนี้นะครับน่าจะโกงน่าดูถ้าชมอยากเล่นนะครับก็ลอง boost มาใช้ดูนะครับอยู่บ้าน12 13ครับรับประกันเลยว่าผู้ชมจะไม่พลาด3ดาวยังไงก็วางแผนให้ดีนะครับว่าจะเข้ายังไงวันนี้แก้วขอฝากไว้นะครับกับการใช้ซูเปอร์นักขว้างหินนะครับที่เป็นตัวละครตัวโปรดของแก้วตอนนี้เลยนะครับแก้วชอบมากๆเลยแก้วว่าความจุ30ช่องครับก็ ก็น่าจะสมดุลนะครับทีมงานก็ได้ลองมาก่อนแล้วนะครับอาจจะทำการเพิ่มมากกว่านี้นะครับหรือว่าลดมากกว่าน้อยลงกว่านี้นะครับแต่ว่า30มันน่าจะพอดีแล้วนะครับก็ถ้ามันยังไม่สมดุลนะครับเดี๋ยวทีมงานก็จะปรับปรุงเพิ่มในอัปเดตต่อไปนะครับอย่างเช่นเพิ่มเลือดให้มันครับหรือว่าทำให้มันตีแรงขึ้นหรือว่าลดเลือดหรือว่าตีเบาลงอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามันโหดเกินไป แล้วก็ตอนนี้นะแพ็กเกจมาขายนะครับเป็นแพ็กเกจเพียบเลยนะครับข้อเสนออัปเดตนะครับท่านผู้ชมท่านใดวางแผนจะเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจต่างๆในนี้นะครับหรือว่าชมจะเติมเพชรนะครับเติมบัตรทองคำชมสามารถที่จะสนับสนุนแก้วกล้าได้แล้วนะครับตอนนี้คุณผู้ชมทำได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เข้ามาในร้านค้านะครับตรงขวามือบนจะมีเครื่องหมายนะครับเป็นเครื่องหมาย C นะครับเป็นตัว C คุณผู้ชมกดไปนะครับก็จะสนับสนุนแก้วกล้านะครับถ้าว่ามันยังไม่สนับสนุนนะครับแก้วขอเอาออกก่อนเนาะก็จะเลิกสนับสนุนตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเข้ามานะครับกดที่ร้านค้ามันจะมีตัว C นะครับไม่มีเครื่องหมายถูกตอนนี้คุณผู้ชมยังไม่ได้สนับสนุนใครนะครับผู้ชมก็เลือกเลยนะครับว่าผู้ชมชอบ creator นะครับคนทำคลิปคนไหนคุณผู้ชมอยากสนับสนุนเขานะครับก็สามารถที่จะมาใช้โค้ดได้เลยกดไปเลยนะครับแล้วก็ จะมีให้กรอกครับรหัสผู้สร้างครับก็กรอกของช่องนั้นไปนะครับของแก้วนะครับก็จะเป็นแก้วกล้านะครับ KLAWKLA นะครับกรอกได้ทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เลยนะครับ KLA KLA นะครับ KLAWKLA นะครับก็สามารถที่จะใช้ได้เลย ซึ่งโค้ดนี้นะครับจะมีอายุ 7 วันนะครับท่านผู้ชมกรอกไปครบ 7 วันแล้วนะครับโค้ดจะหายไปนะครับท่านผู้ชมยังอยากที่จะสนับสนุนแก้วนะครับหรือท่านอื่นๆก็อย่าลืมมากรอกใหม่นะครับ creator จะได้ส่วนแบ่ง 5% นะครับจากทุกการเติมของผู้ชมเลยนะครับอย่างเช่นท่านผู้ชมเติมแพ็กเกจ100 บาทนะครับแก้วก็จะได้ 5 บาทนะครับซึ่งคุณผู้ชมนะครับไม่เสียเงินเพิ่มเติมนะครับสมมติว่าคุณผู้ชมจะเติมแพ็กสุดท้ายนะครับ59 บาทคุณผู้ชมก็กะจ่าย59 บาทนะครับคุณผู้ชมก็ไม่เสียเงินเพิ่มเติมนะครับแล้วแก้วก็ได้ส่วนแบ่งด้วยหรือว่า creator ท่านอื่นก็ได้ส่วนแบ่งด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมานะครับแก้วจะได้มีเงินนำมาเติมเกมนะครับแล้วก็เอามาแจกเป็นบัตรทองคำเนาะขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนตลอดมานะครับขอบคุณจากใจจริงแล้วเรามากันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ